สวัสดีค่ะ วันนี้ มิดซัมเมอร์ ของคนประเทศสวีเดน ไป เราเดินไปดูกัน เดินดีๆนะ เดี๋ยวตกน้ำนี่ เสียงน้ำหลั่งไหล
น่ะเจอเปล่า
เจ๊อันก้าเขาจะเป็นไกด์วันนี้ อันนี้ถิ่นบ้านเขา โอ้โห ดูน้ำดิ น่ากลัว ดูเด็กน้อยนะมันกลัวเลยอ่ะ นั่ง มีปลาไหมเนี่ย ปลาแซลมอนป่ะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน มีปลาลักป่ะในเนี้ย ไม่มีเหรอ แกล้งคนเล่น แล้วมีปลาอะไรอ่ะ ปลาฉลาม แกล้งแกล้ง แกล้งคน ถ้า ถ้า ถ้าเกิดน้ำอย่างนี้ปลาฉลามก็น่ากลัวแย่
Ja. Ja, du får shawarma. Ja, du får shawarma.
เขามีการ เอ่อ ปักป้ายโยคะ โยคะ
โยคะ
นี่ เสียง เสียงน้ำนี้แบบเหมือนนี่เลยนะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็น้ำตกเนาะ เสียงน้ำหลั่งไหลเนี่ย โอ้โห ฟังแล้วได้บรรยากาศ สองฝั่งทาง อย่าเหยียบป้านะขมันนะลูก <laughs> ใจเย็นนะลูก อ้าว เขาจะเดิน ไปไป
ข้างในก็มีเพลงให้ฟัง
เขามีของขาย
มีเพลงด้วย
เขามีเพลงให้นั่งฟังด้วย เจ๊เขาบอก
ไม่เห็นคนเยอะเลยเหรอ
ก็ดีแล้วล่ะ คนไม่เยอะ ลูกได้ไม่เบียดกัน เขามีขนมขาย อันนี้ก็เป็นหน้าร้อนของคนประเทศนี้นะคะ ที่เขามานั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน เขาก็จะมีดนตรีเปิดเพลงนิ่งนองนิ่งนอง นี่มาดูน้ำทางนี้ เอ้ย น้ำนิ่ง โอ้โห ดูดิ น้ำที่นี่มันไม่เป็นสีเหมือนน้ำเมืองไทย น้ำมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล ดูดิ อืม เขาจะมีของขาย มีน้ำ มีขนม มีอะไร เราไปดูกัน มีอะไรมั่ง พามาดูนะคะ ใครไม่เคยเห็น เราจะไม่ถ่ายพวก พวกคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ให้เราถ่าย เดี๋ยวเราจะโดนเขาว่าเอา เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล เราไม่สามารถที่นี่ได้ เราก็จะถ่ายทั่วๆไป อืม จักรยานถ่ายได้อยู่ เขาคงไม่ด่าเราหรอก นะคะ เขาจะมีการ เอ่อ อะไรนะ เล่นเกม ปาเป้า ปาโป่ง ปาอะไรเงี้ยเนาะ อันนู้นก็จะเป็นดนตรี อ่า มีมิวสิก ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเล่นเกม ปาลูกดอก อืม ก็เหมือนบ้านเราแหละ แล้วก็จะมีของรางวัลให้ เนาะ เก้าดอก ห้าโครน หนึ่งดอก ประมาณนั้นเดาเอา ใช้ verb to เดา and verb to do นี่มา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 นี่จะพามาพามา พามาตามมา วันนี้จะพามาดู ตรงนี้ อันนี้ไม่เคยมานะคะ ครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรกที่มาเยลเฟอร์ อันนี้ก็เป็นที่นั่ง ก็ดีนะเขามีที่นั่งให้ด้วย ก็เป็นน้ำ ไหลไปน่าจะไกลไปยันนู่นสุดนู้น โอเคยูพิน ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะเนี่ยน่ารักของประเทศสวีเดน โอเคนะคะ เก็บให้ดูเล็กๆน้อยๆสวัสดีค่ะ